อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาสวัสดีครับแฟนคลับดวงโชคลาภ12 ราศีครับ มาพรุ่งนี้รวยแล้วนะครับ พรุ่งนี้ เป็นวัน ลอตเตอรี่นะออก บางคนมีโอกาสที่มีโชคมีลาภราศีที่โชคลาภโดดเด่นนะครับก็มีราศี มิถุนนะครับดาวอังคารเป็นเกษตรในเรือนลาภะนะครับนะโชคลาภมีความมั่นคงนะหรือสู้แล้วรวยนะการต่อสู้แข่งขันแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่โชคลาภจากการเสี่ยงหวย ลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ มีโชคจากการทำงานการต่อสู้แข่งขัน เช่นนักกีฬานักมวยนะครับนะชนะได้รางวัลได้เงินก้อนใหญ่เป็นต้นนะครับ และราศีที่โชคลาภโดดเด่นอีกราศีพฤษภนะครับดาวพฤหัสลาภะทับลัคนานะครับ นะก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภนะยิ่งดาวพฤหัสใครจรมาเป็นสีเนี่ยนะครับมีโอกาสได้รับโชคลาภก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากเป็นดาวใหญ่ ราศีกรกฎก็เด่นนะครับดาวพฤหัส อยู่ลาภะนะครับกลุ่มกับดาวมฤตยูมีโอกาสได้โชคลาภมาแบบฟุกๆเหมือนกันนะครับ ราศีสิงห์นี่เด่นมากนะครับมีดาวชุมนุมที่เรือนลาภะถึง3ดวงนะครับ อาทิตย์พุธ กับดาวพระศุกร์นะครับ ก็ มีโอกาสที่โชคดีนะครับ นอกจากนี้ราศีพิจิกก็ยังโดดเด่นนะครับดาวการเงินดาวปุตตะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเล็งลัคนานะครับก็มีโอกาสได้โชคลาภเหมือนกันนะครับจากการเสี่ยงมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจทำงานนะครับก็ขอให้ไปอุดหนุนรัฐบาลนะครับนะเล่นกันนิดๆหน่อยๆซื้อใบ2ใบลอตเตอรี่นะครับ เพื่อที่จะ มีโชคมีลาภ คนมีบุญก็จะได้โชคก้อนใหญ่ได้รางวัลที่1นะครับนะ คนบุญน้อยก็อาจจะได้โชคลาภก้อนน้อยหน่อยนะครับถูก2ตัว3ตัวนะครับ ตัวเลขเด่นบนนะครับ2กับ7นะครับนะ เด่นมากนะครับ ตัวที่เด่นก็คือตัวที่ผมวงกลมไว้นะครับแต่ว่าชอบตัวไหนก็เลือกกันแล้วกันนะครับเพราะมีหลายตัวนะครับเอาตัวที่ใช่เอาตัวที่ชอบนะครับ ส่วนข้างล่าง2กับ9นะครับ2เด่นทั้งบนทั้งล่างเลยครับงวดนี้นะครับก็มีโอกาสมาได้ทั้งบนและล่างนะครับตัวที่เด่นๆที่ผมวงไว้นี่ก็2กับ9เพื่ออาจจะมาด้วยกันก็ได้นะครับ2992เนี่ยนะ ก็ อย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อฟุกๆถูกรางวัลที่1ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นโชคดีเลยทีเดียวนะครับ อย่างน้อยๆถึงแม้จะไม่ถูกอย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือรัฐบาลนะครับเงินที่จ่ายค่าลอตเตอรี่ไปเนี่ยก็เป็นเงินเข้ากองคลัง นะครับก็รัฐบาลจะได้นำเงินมาพัฒนาประเทศนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะ แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับบางคนเขาอาจจะได้โชคลาภกับเราด้วยก็ได้นะครับเผื่อฟุกๆเขา3ตัวตรงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหได้เฮกันเลยทีเดียวนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ